สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO Toys นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก My Hero Academia นะครับกับ BWFC XSMSP หรือ Super Master Star P นั่นเองกับ Shoto Todoroki ของเรานั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะฮะก็จะเป็นสี Two Dimension นั่นเองหรือสีมังงะที่เราเรียกกันนะฮะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว 04 นะครับจริงๆมันจะมีทั้งหมด 4 แบบนะฮะก็คือ Blood Anime Tone แล้วก็ Two Dimension แต่ว่าสีโทนเราไม่ได้สั่งเข้ามารีวิวเลยฮะเราก็จะมีแค่ 3 สีนะฮะตามนี้โอเคอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะนี่อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะมาเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ก็คือจะเป็นห่อกระดาษไว้เหมือนกันนะฮะ นี่ โอเค ตัวนี้นะครับก็จะมาเป็นทั้งหมด4ช่องเหมือนกันคือมีก้อนค้ำมีครึ่งล่างครึ่งบนแล้วก็หัวนะฮะ4ช่องแบบนี้ มาเรามาแกะรีวิวดีกว่า ซึ่งตัวก้อนค้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นก้อนที่เหมือนลักษณะของน้ำแข็งนะฮะตัวนี้ก็คือจะไม่ได้ลงสีเป็นเหมือนมังงะนะฮะเป็นสีโทนเดียวเหมือนกันนี่ เรามาดูจากครึ่งล่างก่อนนะฮะ ตัวครึ่งล่างนะครับก็คือจะมาเป็นโทนสีน้ำเงินกับดำตัวกางเกงเนี่ยเขาจะลงไฮไลท์เป็นตามร่อง ร่องด้านหลังช่วงตรงนี้นะฮะแล้วก็ร่องกล้ามเนื้อข้างในตรงนี้นี่จะลงเป็นสีเข้มเข้าไปนะฮะด้านล่างก็จะเป็นดำไปเลยนี่ ส่วนรองเท้านะฮะก็จะเป็นสีออกครึ่งครึ่งหนึ่งคือเป็นดำขาวกับออก ดำไปเลยนี่ตัวรองเท้ากับตัวกางเกงจะเป็นเนื้อเดียวกันสีจะลงเป็นด้านๆแบบไอ้นี่เหมือนกันนะฮะจะไม่ได้เหมือนบลัดที่เป็นเงาๆนะครับ นี่คือกางเกงตัวเข็มขัดเขาก็จะไฮไลท์ไม่เหมือนกันนะฮะนี่ ชุบอ่ะ ส่วนครึ่งบน ชุบนี่ตัวนี้นะฮะก็คือเสื้อเนี่ยเขาจะลงเป็นตามร่องนะฮะฝั่งนี้จะสว่างฝั่งนี้จะเป็นออกฝั่งมืดนะฮะก็จะลงไฮไลท์ตามร่อง ของเสื้อผ้าเกือบจะทั้งหมดเลยนะฮะนี่ ตัวมือตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะไฮไลท์สีหน้าหลังไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ตัวเกาะเขาก็จะมีเป็นออกขาวนะครับเป็นไฮไลท์นิดนึงนี่ ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังแบบนี้เลย ตัวปกคอเสื้อเนี่ยก็จะเป็นขาวดำเหมือนกันนะฮะคอก็จะไฮไลท์มาเหมือนกันไม่เหมือนกันนะ นี่แบบนี้ ส่วนหัวนะครับ หัวนะฮะสีเนี่ยเขาจะเล่นเป็นเส้นเลย อย่างฝั่งขาวเนี่ยก็จะเป็นทั้งดำแล้วก็ขาวไล่สีลงมาเป็นแบบอย่างนี้เลยนะฮะ ส่วนฝั่งสีเลือดหมูอันนี้ก็จะเล่นลงมาแบบนี้เหมือนกันนี่ ส่วนที่หน้าก็คือจะเป็นครึ่งๆนะฮะเขาตรงกลางก็จะสว่าง ตรงแผลเป็นเนี่ยก็จะมีเป็นแต้มอีกนิดนึงเพิ่มขึ้นมาให้นะฮะสีตาในลูกตาในตาขาวก็จะไล่เงาเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่อันนี้ลงสีดีนี่สวยเลย ชึบโอเค เดี๋ยวเรามาประกอบดูกันเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะยืนได้โดยไม่ต้องใช้ก้อนค้ำนะฮะ แล้วก็ใส่ไปเพื่อความสวยงามอีกชิ้นหนึ่งก็ดีนะฮะอันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูแล้วกันตัวนี้นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นสี Two Dimension นะฮะหรือสีมังงะนั่นเองรายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนี่ ถือว่าสวยนะตัว Dimension ตัวนี้ของโชโตะถือว่าดีเหมือนกันนะ อ่ะความสูงนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นไซส์เดียวกันคือ23เซนนะฮะนี่ จากฐานจนถึงปลายผมตรงนี้นะฮะอยู่ที่23เซนเหมือนกัน ก็เป็นมาตรฐานแหละไซส์มาตรฐานเลยอันนี้นี่ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะตัวสุดท้ายของลายแล้วกับโชโตะนั่นเองกับ BWFC XSMSP สี Two Dimension นะฮะซึ่งใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูนะฮะที่ร้านไม่เหลือแล้วนะฮะถ้าเหลือก็คือจะเป็นตัวโชว์ตัวนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปวางที่ร้านเหมือนกันนะครับโอเคใครชอบตัวนี้ก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โอโหทอยของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ